เอาอาหารมาส่งให้แฟนนะคะทุกคน ตอนนี้บีกำลังรอแฟนออกมาเอา อ่า กล่องกับข้าวนะคะ นี่ค่ะ <laughs> บีก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูเนาะ
Okay. It's cool. I think it's kind of like um, I don't know. No, that's totally. Um, yeah. Thank you. Cool. You're gonna drive the car home and I'll drive the bike. Thank you. Thank you. I'm gonna go do a chest X-ray. Thank, I'm good. Thank you.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของบีอีกเช่นเคยนะคะ บีก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ วันนี้ ก็หอบยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ เปลี่ยนแค่เสื้อเฉยๆแต่ตั้งใจจะอัดคลิปก่อนแล้วค่อยไปอาบนะทุกคน <laughs> ค่ะวันนี้บีก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับความรักของบีกับแฟนนะคะอันนี้ก็คือมันเป็นความรักของเราทั้งสองคนที่เราเจอกันแล้วก็ปฏิบัติกันมาแล้วก็ดูแลกันมาในสไตล์ของเราทั้งสองคนนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ เอางี้ดีกว่าจะพูดให้ฟังนะก็คือ บีกับแฟนบีอ่ะเราปฏิบัติกันมาแบบนี้จริงๆนะคะเพื่อนบีมีความรู้สึกแบบนี้กับแฟนบีจริงๆแล้วเราเองทั้งสองคนก็คือดูแลซึ่งกันและกันแบบดีมากๆอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง อ่าคือดีในสไตล์ของตัวเอง <laughs> ก็อย่างนี้แหละค่ะใครเคยเคยเป็นไหมใครเคยเป็นแบบนี้ไหมที่ว่าอ่า เคยมองแฟนตัวเองแล้วรู้สึกว่าเขาโคตรหล่อเลยอ่ะเออ ทั้งที่เขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่หล่อเหลาอะไรมากมายแต่บางครั้งในจังหวะบางจังหวะของชีวิตของเราอ่ะเรารู้สึกว่าทำไมแฟนเราแม่งโคตรหล่อเลยเออเราบีบีมีความรู้สึกนี้กับแฟนของบีนะอืมเดี๋ยวบีจะเล่าให้ฟังนะเหตุการณ์นี้เหตุการณ์ไหนบ้างมันเป็นความรู้สึกที่บีแบบโอ้โหหลงรักผู้ชายคนนี้มากนะทุกคนเออเป็นคลิปอวยผัว <laughs> แต่ก็คือมันเป็นเรื่องจริงที่ที่มันเกิดขึ้นกับบีจริงๆนะแต่บีจะขอเล่าย้อนหลังนิดนึงนะคะเกี่ยวกับความรักระหว่างเราทั้งสองคนนะคะเพื่อนบีกับแฟนเนี่ยเราเจอกันตอนที่เราทั้งสองคนอ่ะอ่าเขาเรียกอะไรนะแบบเบื่อหน่ายกับชีวิตคู่แล้วเนาะก็คือบีก็เคยแต่งงานแฟนบีก็เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วแล้วก็ไม่สมหวังกันทั้งคู่นะคะเพื่อนก็คืออ่าเข้ากันไม่ได้นะคะคู่ของอดีตสามีกับเมียเขาก็เข้าไม่ได้ บีกับอดีตแฟนบีก็เข้ากันไม่ได้แต่เราก็มาเจอกันตอนที่อารมณ์ประมาณนี้นะคะเพื่อนเออถ้าถ้าเจอไม่ดีก็ไม่มีซะดีกว่าอะไรประมาณนี้เราทั้งสองคนก็เลยเป็นตัวของตัวเองที่สุดตอนที่เรามาเจอกันนะคะเพื่อนไม่แคร์ไม่ไม่สนก็คือประมาณที่ว่าชอบก็คือชอบไม่ชอบก็ก็คือไปอะไรประมาณนี้ <laughs> เราก็เลยแบบโอ้โหคือคือยังไงอะไม่แคร์ไม่อะไรทั้งนั้นเวลาพูดเวลาอะไรก็จะไม่ค่อยถนอมน้ำใจกันเลยนะคะตอนตอนที่คบกันใหม่ๆนะคะคือความรักเริ่มจากศูนย์จริงๆนะคะเพื่อนแต่พอ อยู่ด้วยกันนานๆเราก็มาเรียนรู้นิสัยใจคอกันก็คือแบบรักกันมากขึ้นนะคะอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปีแล้วก็คือยังสิบปีอย่างเนี้ยตั้งแต่ปีสองพันสิบห้า น่าจะยังไม่ถึงสิบปีเออตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าเนาะเออนั่นแหละค่ะเราก็รักกันมากขึ้นกว่าตอนที่เราเจอกันนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นความรักที่เริ่มจากร้อยนะคะมันเป็นความรักที่เริ่มจาก จากศูนย์ค่อยๆไต่ขึ้นมามันเป็นมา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 ถึงร้อยตอนนี้ก็เกินร้อยไปแล้วนะคะคือความรู้สึกของบีแต่บีแฟนบีบีก็คาดว่าบีก็ขอภาวนาให้เขาคิดคล้ายๆกับบีว่ามันเป็นความรักที่เกินร้อยสำหรับเราทั้งสองคนเนาะแต่ก็คือเออมันก็บีก็เคยได้ยินคนหลายๆคนที่เขาพูดกันประมาณที่ว่ามาความรักมันต้องเริ่มจากร้อยแต่ความรักของเรามันไม่ได้เริ่มจากร้อยค่ะเพื่อนมันเริ่มจากศูนย์ <laughs> นั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบรักกันแน่นแฟ้นแต่ก็ณตอนนี้นะคะบีไม่ได้บอกว่าบี บีมองไม่เห็นอนาคตเอางี้ดีกว่าคือคือบีเองก็ไม่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงแต่ขอทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็เพียงพอแล้วเนาะเออก็ในความคิดของบีเดี๋ยวบีจะเล่าเหตุการณ์ของบีกับแฟนให้ฟังนะก็คือบีกับแฟนเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันนะคะเพื่อนก็คือเราเริ่มจากศูนย์ด้วยกันจริงๆแม้กระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเริ่มจากความรู้สึกของบีกับแฟนเราเราคบกันเราก็เปิดอกคุยแล้วก็ถึงนิสัยใจคอของบีแล้วก็คือ อ่าให้เขารับรู้ไปเลยว่าบีเป็นคนนิสัยแบบไหนบีอ่าบีนิสัยแย่ยังไงบีเป็นคนลักษณะแบบไหนอะไรเงี้ยบีก็เล่าให้เขาฟังหมดแล้วก็ทั้งเรื่องดีก็เรื่องไม่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวเองนะคะแฟนบีก็เป็นเหมือนกันแล้วเขาก็เปิดอกคุยกับบีมาหมดแล้วเราถึงได้ผ่านร้อนผ่านหนาวไปด้วยกันได้นะคะเพื่อนก็ชีวิตของเราทั้งสองคนก็ไม่ได้เรียบง่ายนะแต่ก็โอเคก็ผ่านกันมาได้นะคะเพื่อนแต่ตอนนี้ก็คือเอ่อเราก็รู้สึกดีต่อกันนะคะเดี๋ยว เราก็แต่งงานกันมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเพื่อนก็นั่นแหละค่ะการแต่งงานของบีกับสามีตอนที่เดี๋ยวบีจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่งที่บีรู้สึกประทับใจมากๆตอนที่บีรู้สึกอย่างที่บีเกริ่นไปตอนหัวคลิปนะคะว่าอ่าเคยมองแฟนตัวเองแล้วแล้วรู้สึกว่าเขาโคตรหล่อไหมเออเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้บีมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะเพื่อนก็คืออย่างนี้อ่าวันนั้นเราขับรถไปไหนกันบีก็จำไม่ได้จริงๆนะคะมันนานมามากเลยเนาะ ตอนนั้นเราคบกันได้ประมาณไม่ถึงปีนะคะเพื่อนแล้วก็เราก็ขับรถไปถนนไฮเวย์ของเอ่อเมืองเดนเวอร์บีก็จำไม่ได้ว่ามันชื่อไฮเวย์อะไรแต่เป็นเป็นไฮเวย์ที่คนขับรถเร็วมากแล้วเราทั้งสองคนก็นั่งรถกันมานั่นแหละค่ะตอนนั้นบีก็มีน้องโจริมี่แล้วนะคะน้องโจซี่บียังไม่มีนะคะเพื่อนก็นั่นแหละค่ะเราขับรถมาแล้วก็เห็นแบบรถเบรกติดต่อกันห้าคันแล้วแบบเบรกติดกันก็เหมือนจะชนกันอยู่แล้วเนาะแล้วเลนของบีก็คือใกล้ๆกับเลนที่มันเป็นเลนที่รถห้าคันจอดเรียงกันอยู่แล้วมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณคนที่เบรกรถกระทันหันแล้วก็อารมณ์แบบหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าอยากจะออกจากจากสถานการณ์แบบนั้นนะคะเพื่อนเขาก็เลี้ยวรถออกมาโดยที่ไม่ได้ตีไฟเลี้ยวไม่ได้ทำอะไรเลยก็คืออยู่ดีๆก็โผล่หัวออกมาเลยคือคือสองคันติดต่อกันรวดนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้บีก็วิ่งมาด้วยความเร็วบีจำไม่ได้ว่าถนนไฮเวย์นั้นเขาวิ่งกี่ไมล์ต่อชั่วโมงนะบีว่าน่าจะเกินแปดสิบไมล์ต่อชั่วโมงนะคะเพื่อนเท่าที่จำบีไม่รู้ว่าจำไม่ได้แต่แต่แน่นอนก็คือความเร็วมาระดับนั้นจริงๆนะก็คือเร็วมากแล้วเขาก็ คนสองรถสองคันก็คือแบบไม่อยากติดอยู่แงะกับรถห้าคันที่ติดกันแต่ยังไม่ได้ชนกันก็คือเบรกแล้วก็ประมาณที่ว่าโอ้ยไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอยากจะเลี้ยวอีกไปอีกอีกเลนนึงแต่เผอิญบีกับแฟนก็ขับรถเข้าอับ ตรงมาเลนนั้นพอดีแล้วก็คือตอนที่เขาเลี้ยวรถอะค่ะเพื่อนๆแล้วก็คือประมาณสองคันติดต่อกันแล้วแฟนบีก็คือต้องประมาณที่ว่าต้องอ่าตั้งสติคือไม่ตั้งสติเขาเป็นคนที่มีสติอยู่แล้วนะเออ ก็ประมาณที่ว่า เห็นรถมันเลี้ยวมาแบบกระทันหันแล้วก็คือเราเกือบจะชนกันแล้วก็อันนี้รถอันนี้เราเป็นทางตรงกับเขาไออีกสองคันก็จะเลี้ยวออกมาอย่างเงี้ยแล้วแฟนบีก็คือต้องจับพวงมาลัยก็คือต้องพยายามที่จะเบรกรถเพื่อที่จะไม่ให้รถอ่ะของเรานะไปอีกเลนหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นก็คือรถวิ่งเร็วมากๆกับบนไฮเวย์เนาะเออก็ประมาณอย่างนั้นแล้วเราก็พยายามที่จะควบคุมไม่ให้รถของเราไปไปอีกเลนหนึ่งเพื่อที่ไม่ให้รถอีกคันหนึ่งมาชนเราแล้วก็พยายามที่จะให้มันอยู่ในเลนของตัวเองแต่ทำยังไงก็ได้ที่จะไม่ต้องให้ชนรถที่ เข้ามาในเลนของเราโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะเพื่อนก็ประมาณนั้นแล้วแฟนบีก็คือประมาณว่าเลี้ยวแบบตีข้างประมาณรถมันตรงอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พยายามตีให้มันข้างอย่างเงี้ยแล้วให้มัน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 เบี่ยงไปนิดนึงนะคะเพื่อนก็เกือบชนแล้วแหละถ้าถ้าชนนี่ก็อันตรายมากๆเลยนะแล้วก็ นั่นแหละค่ะแล้วการกระทำวันนั้นของเขาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนก็คือมือข้างหนึ่งก็จับพวงมาลัยแล้วมืออีกข้างหนึ่งก็คือโดยสัญชาตญาณของเขาโดยที่ไม่ต้องบอกอ่ะก็คือจับพวงมาลัยข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งก็เอามือมามากันบีกับน้องจุลิมมี่เอาไว้อย่างนี้คือไม่ให้บีแบบอ่าพุ่งไปข้างหน้าเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถมันเบรกต้องเบรกรถแบบเร็วแล้วก็แรงนะคะรถรถแบบเบรกแบบเร็วๆเบรกเบรกเร็วแล้วก็แรงมันใช่ไหมคือเบรกรถแบบเร็วๆแบบไม่ทันตั้งตัวนะอาจจะพุ่งไปข้างหน้าได้นะเพราะว่าตอนนั้นบีก็สะเพร่าเนาะบีขอพูดตรงนี้ว่าบีก็ไม่ได้ใส่เข็มขัดนิรภัยนะคะอันนี้ไม่ไม่ควรทำตามนะคะเพื่อนอันตรายมากๆแล้วก็แฟนบีก็เห็นเนาะเขาก็แบบประมาณอย่างนี้เลยมือข้างนึงก็จับพวงมาลัยแบบอย่างนี้ให้ให้รถมันมันมันตีข้างแบบนี้แล้วอีกข้างหนึ่งก็ กันไม่ให้เรากระไม่ให้เราแบบกระแทกไปข้างหน้าก็กันเราไปแบบนี้เลยนะก็คือขวางเราไปก็นึกภาพออกใช่ไหมมืออย่างเงี้ยคือแบบเนี้ยแบบเนี้ยเราแบบตอนตอนเหตุการณ์ตอนนั้นอ่ะบีบีมีความรู้สึกที่ประมาณที่ว่า รู้สึกปลอดภัยเพื่อนรู้สึกแบบ โห ทำไมเขาหล่ออย่างเงี้ยทำไมเขาแบบอ๋อ อยากจะกรี๊ดแต่ตอนนั้นมันไม่ได้เป็นอารมณ์กรี๊ดคือตอนตอนนี้คือความรู้สึกที่ประมาณที่ว่าเออทำไมทำไมเขาทำไมเขาน่ารักอย่างเงี้ยเออแล้วมันเป็นความรู้สึกที่บีน้ำตาคลอค่ะเพื่อนแบบประมาณที่ว่ามองเขาแบบ slow motion อันนี้เรื่องจริงนะคือความรู้สึกณตอนนั้นก็คือมองแบบ อย่างเงี้ยแบบ slow motion ก็คือเอตัวบีเองก็กอดน้องลิมมี่เอาไว้แล้วก็คือตาสายตาของบีก็คือแบบ มือของผู้ชายอบอุ่นคนหนึ่งอ่ะเออที่ที่เขารักเราจากความจริงใจแล้วก็คือภาพที่บีเห็นก็คืออย่างนี้เลยนะ จับพวงมาลัยแล้วมือข้างหนึ่งก็กันตัวบีไว้อย่างเงี้ยก็คือให้ให้บีแบบไม่ไม่กระจกไม่กระไม่กระเด็นไปข้างหน้าอย่างเงี้ยคือแบบโอ้มันมันอะไรพระเอกหนังคนไหนก็ไม่หล่อเท่าผัวฉันแล้วแหละ มันเป็นความรู้สึกที่บีบอกโอ้ my god อย่างที่พูดไปอะ slow motion หน้าบีมองไปหาเขาเนี่ยบีน้ำตาคลอเลยนะเพื่อนๆแบบโอ้ยทำไมเขาหล่อทำไมเขาแบบ oh my god อะไรเงี้ยชาตินี้ฉันทำบุญ คือความรู้สึกตอนนั้นก็คือฉันทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ยทำไมผู้ชายถึงดูแลฉันดีขนาดนี้อะไรเงี้ยทำไมเขาถึงได้รักเราทั้งที่ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ ไม่ตั้งตัว แต่สัญชาตญาณของเขาก็คือต้องปกป้องเราอะมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย โชคดี ทำไมเธอหล่ออย่างเงี้ย บีบีเป็นอย่างบีรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะทุกคนบีก็ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกยังไง แต่บีรู้สึกแบบฉันโชคดีจังเลย ฉันเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก ฉันฉันบีรู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนั้นก็คือเอ่อมัวแต่โม้เรื่องผัวนะเออว่างี้แหละแล้วแล้วเขาก็หันมาถามบีนะคะว่าเธอโอเคใช่ไหมโอ้ยหล่อขึ้นไปอีก โอ้แค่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 การปฏิบัติตัวของเขาเราก็รู้สึกดีมากพอแล้วแล้วหันมาถามว่าเธอโอเคใช่ไหมนะเพื่อนๆบีละลาย บีโคตรจะละลายเลยน้ำตาคลอทั้งปลื้มทั้งทั้งรู้สึกแบบโอ้ยมันบอกไม่ถูกมันเป็นความรู้สึกที่แบบประมาณที่แบบว่าเหมือนเราแอบปลื้มใครสักคนหนึ่งนะประมาณนั้นเลยนะคะเพื่อนบีบอกโอ้ย นั่นแหละค่ะเสร็จแล้วก็คือแฟนบีก็คืออ่าอ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะทำให้รถไปอยู่ในเลนของตัวเองโดยที่ไม่ต้องไป merge เลนไม่ไปเลนคนอื่น มากเพราะว่ามันจะมีรถวิ่งเร็วๆนะคะแล้วเขาก็จอดแบบกระทันหันปุ๊บแล้วก็ประมาณว่าปล่อยให้สองรถสองคันนั้นไปก่อนเพราะว่าตอนที่เลี้ยวมาอุ้ยมันอันตรายจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็คือถ้าถ้าบีแฟนบีไม่ทำแบบนั้นนะเออชนกันปึ้งปังแน่นอนนะทุกคนอาจจะไม่ได้มานั่งเล่าแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนแต่นั่นแหละค่ะคือเหตุการณ์ที่บีอ่า อ่ารู้สึกว่าบี บีดีใจมากๆที่บีได้สามีคนนี้เป็นคู่ชีวิตของบีนะคะเพื่อนบีคือถ้ามองย้อนกลับไปบีก็รู้สึกขอบคุณตัวเองนะที่บีเลือกผู้ชายคนนี้มาเป็นคู่ชีวิตนะคะเพื่อนบีรู้สึก ว่าเออขอบคุณตัวเองด้วยแล้วก็ขอบคุณเขาด้วยแล้วก็ประมาณที่ว่าชีวิตคู่ของเราอ่ะมัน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 ต้องต้องต้องอดทนต้องดูแลกันทั้งสองฝ่ายนะคะเพื่อนแล้วบีกับแฟนก็ทำดีมากๆกับจุดจุดนี้นะคะบีก็ไม่ได้มาอวยมาอะไรนะคะเพื่อนแต่ก็คืออ่าบีไม่เคยมีความรักแบบนี้มาก่อนนะบีไม่เคยเจอผู้ชายที่รักบีรักจากใจรักจากอ่ารักที่เป็นเราแล้วก็รักทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นนะคะเพื่อนบีก็รู้สึกแบบโชคดีบีก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะเพื่อนไปจะเป็นพูดไปพูดมาก็เป็นการอวยสามีตัวเองจนเกินไปแต่บีก็ขอพูดตรงนี้ว่าถ้าเขาดีบีก็บอกว่าเขาดีถ้าเขาไม่โอเคบีก็จะไม่ไม่โอเคไม่บีก็จะไม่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 เอานั่นนี่นะคะแต่สามีของบีบีขอพูดตรงนี้ว่าเขาดีมากๆนะคะเพื่อนๆไม่มีมีผู้ชายสักกี่คนบนโลกเนี่ยที่เขาพูดกับเราประมาณที่ว่าฉันทำทุกอย่างได้เพื่อเธอเพราะว่าฉันรักเธอฉันอยากให้เธอมีความสุขแล้วฉันก็จะเป็นคนที่จะอยู่ข้างกายเธอเสมอไม่ว่าเธอจะขี้เหร่หรือเธอสวย <laughs> แฟนบีแฟนบีเขาก็พูดอย่างนี้นะคะ ก็คือเขาทำทุกอย่างเพื่อบีจริงๆนะบีบีสัมผัสได้บีรู้สึกได้จริงๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวบีเองก็ตัวบีเองก็ทำเพื่อเขาเหมือนกันเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ดูการดูแลเอาใจใส่ เขาอะไรอย่างเงี้ยบีบีทำหมดนะคะ เท่าที่บีทำได้บีจะบีจะทำให้เขาจากใจของบีจริงๆ แล้วก็คือจะเป็นลักษณะนั้นเลยมันเป็นความรู้สึกหลงรักมาก เพราะว่าบีก็ไม่คิดว่าจะมีผู้ชายคนไหนบนโลกนี้จะมาทำให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยได้นะคะ แต่ก็บีก็เจอแล้วแหละ แฟนของบีคนนี้เขาทำให้บีได้ทุกอย่าง แล้วเขาก็รักบีในสิ่งที่บีเป็นนะคะอ่าคือนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยมีเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นลักษณะเหมือนแบบว่าเคยมองแฟนตัวเองแล้วความรู้สึกของเราก็คือเขาโคตรหล่อเลยอะก็มาแชร์กัน เพราะว่าบีก็อยากจะรู้ว่าเออความรักของคนอื่นเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนเออคือคือพูดไปพูดมาคือความรู้สึกหลงรักนั่นแหละเออตอนนั้นก็คือบีรู้สึกว่าบีหลงรักสามีของบีนี่แหละเออความรู้สึกนี้ใครเคยมีบ้างนะคะ ก็แชร์กันได้นะคะ เพื่อนที่คอมเมนต์นะคะสำหรับบีก็ขอภาวนาให้เพื่อนๆทุกคนเจอความรักที่ดีนะคะ ก็ให้มีความสุขแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้บีก็ขอมาแชร์ความรู้สึกดีๆที่บีมีต่อสามีของบีให้เพื่อนๆฟัง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โจโจ